สวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ไปตามโค้งสุดท้ายพ่อเพชรพี่น้อง รูปแบบแนวทางหมู่บ้านเอ็ดบ่ได้มาน้ำมูพี่น้อง เอฟ ซี ไปเว้าฟังความฝัน ว่าโค้งสุดท้ายพ่อเพชรเพิ่นให้ตัวใดพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่มีเวลาเว้าน้ำหลายเด้พี่น้องแต่สิยืนยืนคุยกัน ยืนคุยกันสดๆเอาแบบดิบๆหลดพี่น้องสวัสดีพ่อเพชรสวัสดีพ่อเพชร
อะไรครับโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยืนคุยกันเลยบัด
นี่มีสีตาเด้
เออ
สีตา
เออ คือว่าสั่น
ตาสองข้างมีสีตา
เออ ว่านบ่ได้มาน้ำมูเพราะว่าถ้าเวลาบ่ได้เด้อพี่น้องถ้าเพิ่นว่างเพิ่นบ่ว่างได้มื้อนี้
ครับ เออ ยันพริกเขาตา
โอ้ สวัสดีปีใหม่พ่อเพชรพี่น้องสวัสดีปีใหม่พี่น้องเอฟซี
ครับสวัสดีปีใหม่ปีสี่สองครับ
ไก่หมึกไก่เวทเลยเด้ นี่ครับเพิ่มเติม
เอามีเป็นตาสีตานี่ ตาสองข้างมีสีตา
เป็นตาสองข้างมีสี่ตา
แน่น
จังได้คือว่านั่นน่ะเนาะพี่น้อง ในสร้างชุดตองวัดพระเพชรให้มาลักษณะนั่นนี่พี่น้อง ให้มาลักษณะนั่นนี่ บัดนี้ ฝันเรื่องเพิ่มเติม
เอาก็ ครับ
ฝันทางใดก็
ถ้า เลขเลขเก่าน่ะ
ฮะ
เลขเก่านี่ล่ะ มันอยู่ในตัวเก่านี่ล่ะฟันก็ได้
อยู่ในตัวเก่านี่ละ
แม่น ผู้หญิงสองคนนั่นล่ะมา
มีสองคนมา
ผู้หญิงสองคนที่เคยเคยมาดูดูนะ
เออ มาว่าจังได
มาอีกแล้ว
มาว่าจังได
แล้วบ่ได้วางเลยแต่ว่าฟันเห็นนะ ก็ได้ว่าบ่แม่นสี่สองบ่
ตัวนี้อาถรรพ์ได้อพี่น้องอันสี่สองนี่เคยแตกมาเลยเด้
สี่สองบ่แต่ว่า หากมานั่งเฮี้ยงเฮาอยู่ข้างๆเฮาแล้ว นับเฮานำมันก็เป็นสามเนาะ
เออ
ผู้หญิงอีกผู้หนึ่งนั่งเป็นสี่เนาะมันเป็นสามหนึ่งบ่
เออ
มันอยู่นั่งอยู่จุนี่สามเนาะ
เออ
นั่งอย่างผู้หนึ่ง สี่สามหนึ่งหรือสามสี่หนึ่งสามสี่สองไปนี้ละ
เออ แต่ว่าอยู่ในซีอยู่อยู่ในชุดที่ว่าช็อตตัวตองวันนี้
นั่ง อยู่ในนี่ ขายหน้าซื้อรถได้จันแหละ
ฮะ
ขายหน้าซื้อรถ
ขายหน้าสีเลย
ครับ
ไอ้เยอะ
จันแหละมีหน้าปะ
ฮะ
ฮะ บอกกับจันแหละขายหน้าซื้อเลยนี่
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ ได้ที่เด็ดเลยวันนี้
ว่าย ที่เด็ดเนาะ นี่คือเบิ่งเอา คือเบิ่งจำหงใส่แว่นตา สองข้างมันเป็นสี่หน่วยบุญนี่นี่
เอ
เนาะ
อย่านที่เข้าตาเสร็จแล้วอ่ะ
อันที่เขาตา
ใช่ไหมนี่มียิ่งสองคน มาคือเรา แสดงว่าเลขบนนี้ไปใช่
อยู่ในนี่ล่ะ อยู่ในนี่ล่ะเลข
อืม
นี่
เออ
อยู่ในนี่นี่
นี่ไง
ในกลุ่มนี่
เออ
นี่ล่ะ วันนี้ไปใส่ดอกหัน
สองใส่ใส่สี่ไหมตัวตัวไหน
นี่นี่อยู่ในนี่วะ
เออ
ขายหน้าซื้อรถนั่น
ไอ้เยอะ ขายหน้าสี่เลยสันแล้ววะ
หมอกระจานแหล่เด้อขาย
ฮะ
หมอกระจานแหล่
ขายหน้าสี่เลยจี
ครับ
สี่สองนี่เคยเป็นเหตุมาเลยเด้
ตำบักหุ่งแซ่บๆเด้อครับพี่น้องเด้อ
กินข้าวเช้า
ถือผู้ใดถือเลขแล้วก็มาซื้อตำบักหุ่งไก่ย่างนะครับเด้อ
มันมีเวลานั่งร้อนไม่ดีๆดอกพี่น้องมื้อนี้ต้องเอาคุยกันลักษณะนี้นี่ละโลดสิไปถามพระเพชรนั่งเว้ยบ่ได้นั่งคือมื้อนั้นถ่าแล้วถ่าอีกพี่น้อง
แล้วเท่านั้นแหละ
จนแล้วเลยล่ะ
ต้องทายขางโคกนี่น่ะรถ
เออคือมื้อนั้นมานั่งถ่าเนาะไก่เบิดเป็นโตพี่น้อง ยำหุงเบิดเป็นจาน ฮอสิเว้ามาอีกแล้ว <laughs> โอ้ยมื้อนี้เอาสักดิบๆไปสิ
ยัง ยังบ่ไปหาอยู่ที่ มันได้หมีออดหลอดนี่
เออ
โอ้คนหลายครับช่วงนี้คนหลาย
เขาจะมาแบบมาเที่ยวบ้านน้ำเนาะ
เอ่อแม่นแม่นเทศกาลนะ
อืม
เทศกาล เมื่อวานก็ย่างไก่บ่ทันนี่
เออ
ย่างไก่
นี่ตำหูพี่น้อง
ครับ อืมแซ่บๆอืม
โอ้ยน้ำลายเขย ถ่ายรูปไปจักบาทนึงนะพี่น้อง
เอาเอามาพี่ เดี๋ยวละเอา
แต่ว่าแนวทางเพิ่นว่าอยู่สี่พี่น้อง
ไก่ไก่ไปแล้ว
ถ่ายรูปปะ
ไก่ไปแล้ว
ใกล้อยู่ไส
นี่แหละไก่อยู่นี่แหละ
ใช่ไหมเออ เออสิจ้ะ นี่แหละเขาได้มันใช่มันน้ำยกมือแล้วยกมือนี่แหละพี่น้อง แสดงแสดงว่าแนวทางเนี่ยพอเพชรยังอยู่หม่องเก่า พี่น้อง เอฟ ซี ยังอยู่หม่องเก่าเด้อ เพิ่มเติมมาเดี๋ยวแอดจะพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าบ่มีคนหลายๆพี่น้องคนหลายๆท่านที่ถ่ายย้ำแรงกะ พี่น้องไม่เชื่อไปหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ รูปแบบแนวทางของเพิ่นครับพี่น้อง เอฟ ซี ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางพี่น้อง ผมมีเวลาบ่หลายพี่น้องสัตว์ว่า คนหลายหลายพี่น้อง เราให้มาสิพี่น้อง พระเพชรนั่นว่าสิ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง พระอธิบายนี่ พระเพชรว่าจังซี่พี่น้อง มันจะเป็นจังซี่ก็ได้จังซี่นะเดี๋ยวแอดจะเขียนให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านว่ามันจะเป็นลักษณะใดได้ มันก็จะเป็น ตัดออกมามันจะเป็นสองสี่ สี่เก้า หนึ่งสี่ สามเก้า นี่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน นี่คือรูปแบบแนวทางของพ่อเพชรงวดนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ได้นี่แอดที่แอดตัดออกมาแล้วเด้ ตัดออกมาแล้วมันจะเป็นลักษณะในนี่แหละพี่น้องเป็นสี่คู่เด่น สี่คู่นี้จะได้ในแอดสี่คู่ก็จะมีสี่สองสองสี่คือพันวานนั่นแหละแล้วก็จะเป็นสี่เก้าหนึ่งสี่สามเก้าอันนี้นะอันนี้คือรูปแบบแนวทางเด้โค้งสุดท้ายของเพิ่น เพราะว่า เพิ่นฝันเห็นมียิ่งสี่คนนั่งเฮี้ยงข้างเสร็จแล้ววะ แต่ว่าบ่ได้เห็นหยังกันดอกละว่าสินะพี่น้อง สี่คนนั่นเคยมามาย่ำใดมีโชคย่ำนั้นเสร็จแล้ววะ นี่คือรูปแบบแนวทางของพ่อเพชรฝากไว้เป็นแนวทางหาโชคหาหมานโค้งสุดท้ายถ่ายสุดโค้งครับพี่น้อง เอฟ ซี ก่อนวันหวยออกอีกมือนึงเดี๋ยวแอดจะมาตามช่วงเช้าให้ได้อพี่น้องเด้อแต่ว่ามื้อนี้ให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดไว้ซะก่อน สองสี่ สี่เก้า หนึ่งสี่ สามเก้าครับพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้คือแนวทางตัดออกมาแล้วจากชุดนี้พอเพจว่ามันบนนี้จากชุดนี้ดอกแอดว่าสัน พี่น้องเราไปตัดเบิ่งเด้อพี่น้องสิได้สี่คู่คือแอดบอสันเด้ แต่ว่าแอดตัดออกมานั่นได้สี่คู่ได้สองสี่ สี่เก้า หนึ่งสี่ สามเก้า อันนี้ พี่น้องเราไปตัดเบิ่ง สิได้สี่คู่คือแอดบอสันเด้ ฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้องรูปแบบแนวทางของพ่อเพชรวันนี้เดี๋ยวใกล้วันหวยออกมาตามอีกทีนึงอันนี้มาตามย้ำ ให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคหมานลำด้วยครับ